สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว มะนาวยักษ์ How to กินยังไงให้ดูไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวหรอก เปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวจริง โคตรเปรี้ยวโคตรเปรี้ยว เปรี้ยว ก็บอกว่าเปรี้ยวไงบอกว่าเปรี้ยวไงบอกว่าเปรี้ยวไง
ผมเตือนคุณแล้วนะ โอ้โห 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 น้ำตาอยู่น้ำตา